สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่สิบนะคะ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะแล้วก็วันที่สิบวันพรุ่งนี้น่าจะหยุดนะเป็นวันหยุดราชการนะคะเนื่องจากว่าเป็นวันรัฐธรรมนูญนะคะพี่น้องจ๋าอ่าฉะนั้นแล้วพี่น้องหลายท่านนะคะที่ทำงานในส่วนของราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจหรือว่าบริษัทส่วนใหญ่แล้วจะหยุดนะก็ย้ำเตือนเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันไม่หยุดนะเราก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเหมือนเดิมขอขอบคุณพี่น้องที่รับฟังรับชมนะคะในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ด้วยดีเสมอมาและในวันนี้นะขออนุญาตช้าอีกเหมือนเดิมนะไอตัวเล็กโยเยมากเลยนะคะพี่น้องคะเพิ่งจะหลับไปเมื่อตะกี้นะคะพี่น้องคะอ่าถึงจะทิ้งให้อยู่กับคุณลุงก็ไม่ไหวอะค่ะเสียงดังมากเนาะอ่าแล้วก็ไม่มีสมาธิในการที่จะทำนายดวงนั่นเองก็เลยให้เขาหลับก่อนนะคะพี่น้องต้องเข้าใจคุณป้าหมอด้วยนะคะแต่จะพยายามลงให้ทุกวันนะคะทำให้ด้วยใจจริงๆนะคะขอขอบคุณพี่น้องนะคะหลายท่านที่บริจาคนะคะหรือช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวบ้านป้าหมอมาป้าหมอมีเอ่อเขาเรียกว่ามีภาระนะคะในเรื่องของอาหารนะคะสัตว์เอ่อที่เลี้ยงแล้วก็ ของเพื่อนบ้านข้างเคียงด้วยหรืออย่างไรเนี่ยนะเมื่อเขามาเราก็ต้องให้เขานะคะรับประทานนั่นเองนะช่วยกันมาอนุโมทนาบุญด้วยพี่น้องนะคะบางท่านก็ไม่ได้ส่งสลิปแต่ขอบอกว่าคุณป้าหมอเห็นหมดนะทำบุญก็อธิษฐานนะคะถึงจิตอธิษฐานนะคะให้พี่น้องที่ร่วมบุญกันมาตามรายชื่อที่คุณป้าหมอจดเอาไว้ทุกท่านเลยนะคะพี่น้องคะอนุโมทนาบุญขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองนะคะทุกผู้ทุกนามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะมาทำนายดวงรายวันกันมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะไม่แน่ใจว่าหกหักผิดหวังเรื่องอะไรนะคะเพราะว่าขึ้นสามดาบนะสามดาบนั้นมีความรู้สึกว่าผิดหวังอ่ะมีความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือเรื่องสุขภาพพี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังนะคะใครที่เป็นโรคความดันไขมันหัวใจนะคะมีโอกาสกำเริบเนาะทำใจดีๆไว้นะคะพี่น้องคะส่วนไพ่เทพเวทมนต์บอกว่าไม่ว่าคุณจะคิดการอะไรก็ให้ลงมือทำเซนส์พิเศษคุณแรงมากในวันพรุ่งนี้ลางสังหรณ์จะแม่นแล้วก็เหมือนกับว่าทุกอย่างนะคะเป็นจริงนะเป็นจริงฉะนั้นให้เราคิดบวกไว้ในวันพรุ่งนี้เรื่องของการเงินดีเยี่ยมหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะพี่น้องคะทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้มีเม็ดเงินเม็ดกำไรเข้ามาแล้วไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่กี่พันชนิดในวันพรุ่งนี้ก็สามารถจัดการได้แก้ไขได้นะคะด้วยไพ่สติงผู้หญิงแกร่งคุณยังคงแกร่งอยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์และถ้าขึ้นไพ่แบบนี้ก็แสดงว่าไม่ได้ดั่งใจมากกว่านะเพราะว่าสามดาบขึ้นโดดๆไม่ได้ดั่งใจผิดหวังนะคะอันนี้ก็ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักกันนะคะพี่น้องวันอาทิตย์คะนะคะเรื่องอื่นค่อนข้างที่จะดีแล้วณขณะนี้นะคะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลข เกิดจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสามหนึ่งแปดแปด สามหนึ่งแปดแปดขอให้เฮงๆค่ะ พี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะพี่น้องคะเดินทางไกลมีเปลนเดินทางถึงต่างประเทศได้ด้วยสำหรับพี่น้องวันจันทร์บางท่านพี่น้องวันจันทร์บางท่านนะคะเยี่ยมมากเลยนะในเรื่องของการเงินยังคงมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินเงินทุนยังคงมีเครดิตอยู่และยังมีลูกค้าออเดอร์รัวๆเจรจาเป็นเงินเป็นทองในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องคะดีเยี่ยม The World พบทางออกทางสว่างความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นนะเนื่องจากว่าพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะมีอะไรมากมายที่เข้ามาในชีวิตเยอะแยะแล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปดวงเปิดสุดพี่น้องวันจันทร์นะคะแคปหน้าจอไว้แล้วก็บอกว่ารับคำทำนายตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะเราจะดีในทุกเรื่องอย่างที่ว่านี้เลยค่ะนะคะพี่น้องวันจันทร์เจ้าค่ะนะคะดวงคุณเปิดแล้วจริงๆสาธุรับคำทำนายเลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขเจ็ดนะคะสามสองหนึ่ง เจ็ดสามสองหนึ่งขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์รอคอยรอจังหวะรอโอกาสที่จะขยับขยายนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของกิจการการงานรอที่จะเปลี่ยนงานรอที่จะเริ่มอะไรใหม่รอที่จะขยับขยายนะคะในกิจการที่มีอยู่เดิมนะคะเพราะฉะนั้นให้เราตัดสินใจนะคะดีๆนะเพราะขึ้นสองดาบนะคะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดแล้วเดินหน้าต่อไปเลยนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องจ๋ายังไงแล้วพี่น้องวันอังคารก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีรวมถึงว่าโชคดีนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของโชคลาภลาภลอยในเรื่องของเอ่อสุขภาพดีขึ้นนะคะมีทางออกพบทางสว่างทุกเรื่องเหมือนกันสำหรับพี่น้องวันอังคารตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเตรียมรับเรื่องราวดีๆได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าเพียงแต่ว่าขอให้พี่น้องวันอังคารนั้นมุ่งมั่นตั้งใจนะคะมีไฟมีพลังเหมือนไพ่เดอะซันนะคะพี่น้องนะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขให้เลขเก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า สอง สี่ หนึ่งขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะพุธกลางวันขึ้นเลเวอร์อารมณ์ประมาณมีความรักอยู่ในหัวใจนะคะรักบุตรหลานรักคนรักรักบริวารนะคะอืมอันนี้ก็ดีแล้วนะคะส่วนในเรื่องของการเงินก็ดีนะคะเงินไม่ขาดมือค้าขายมีกำไรนะคะทุกการเดินทางมีเม็ดเงินรออยู่และแถมบริหารจัดการการเงินได้แถมโชคลาภเข้าด้วยนะคะเงินก้อนโตเข้ามือในวันพรุ่งนี้นะคะสิ่งที่จะต้องระวังก็คือเรื่องสุขภาพใครที่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยโอเคนะคะปวดเนื้อปวดตัวอย่างนี้พักผ่อนพักร่างซะและก็เขาบอกว่าพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นนอนนิ่งมานานและถึงเวลาที่จะลุกและนะคะนั่นหมายความว่าใครที่ว่างงานอยู่ถึงเวลาที่จะทำงานแล้วนะคะพี่น้องคะถึงเวลาที่จะขยับขยายเรื่องราวดีๆกำลังที่จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะให้ระวังเรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะณขณะนี้เลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหก สี่แล้วก็ตองสี่เลยนะคะหก สี่ สี่ สี่ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืน พุธกลางคืนบอกว่าอ่าบอกว่าเรื่องของกิจการการงาน เรื่องของธุรกิจดีเยี่ยมเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะใครขายของออฟไลน์ออนไลน์ก็มีออเดอร์รัวๆ แถมสองไม้เท้าอีกต่างหากนะคะ มีการติดต่อพูดคุยเจรจานะคะในเรื่องของลูกค้าในเรื่องของนายทุนนะลูกค้าสินค้ามาจากต่างประเทศอย่างนี้ได้ด้วยนะไกลๆ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ แถมพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้น ก็มีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินเงินทุนเหมือนกันยังคงมีเครดิตอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรู้ให้ความเมตตานะคะ รวมถึงว่าเรามีเกณฑ์ที่จะศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองนะคะอืมอบรมคอร์สสั้นๆ อย่างนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องถือว่าดวงเปิดเหมือนกัน เลขนำโชคมาจากไหนมาจาก อ่าเอาเลขหน้าไพ่เลยค่ะพี่น้องจ้ะเลขหน้าไพ่ให้เลขสามสองห้าหกสามสองห้าหกขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเดินทางเดินทางนะคะ ในวันพรุ่งนี้หลายท่านยังคงทำงานอยู่ แต่ออกนอกพื้นที่นะคะ พี่น้องคะเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัว หรือไม่ก็คุณแม่นี่นะคุณพ่อคุณแม่ประมาณนั้นทำทุกอย่างนะคะให้กับครอบครัว เป็นอย่างดี และก็มีเริ่มต้นอะไรใหม่นะคะ อาจจะ มีโปรเจกต์งานใหม่เข้านะมีไฟมีพลัง และได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ฉลองกันเป็นทีมนะคะทำยอดขายถึงนะคะออเดอร์มารัวๆได้ตรงเป้าหมายนะคะ พี่น้องคะหรือได้ร่วมฉลองมงคลสมรสหรือมั่นหมายอย่างนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะเออเปิดร้านใหม่อ่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ พี่น้องคะก็ถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างจะดี เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่หกแล้วก็หนึ่งสาม สี่หกหนึ่งสามขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันศุกร์มีความวิตกกังวลเอามากๆเลยนะคะขึ้นเดอะมูนวิตกกังวลเรื่องอะไรทุกเรื่องเลยนะคะอ่าถ้าวิตกวิตกกังวลเรื่องของการเงินมีเงินเข้านะคะพี่น้องคะเงินก้อนโตด้วยวิตกในเรื่องของทรัพย์สินก็มีข่าวดีนะคะในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะแปลงทรัพย์สินเป็นทุนประมาณนั้นนะคะใครขายทงขายที่แล้วยังขายไม่ได้พรุ่งนี้ได้คำตอบนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีเงินหมุนเข้ามาไม่ขาดมือแต่ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยมีความรู้สึกว่าบางท่านอาจจะเดินทางไปพบหมอไปตามหมอนัดนะคะหรือไม่ก็ไปทำบุญด้วยนี่อย่างนี้นะคะไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ทุกอย่างนั้นออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะพี่น้องคะไม่ได้แย่อย่างที่เราวิตกนะคะฉะนั้นให้เราถอนนะคะอย่าไปคิดอะไรล่วงหน้าให้มันให้มันไกลๆนั่นเองทำปัจจุบันให้ดีนะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนอันนี้เกิดจากการคำนวณของเรานั่นเองเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งแปดศูนย์สองหกหนึ่งแปดศูนย์สองหกขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นดีค่ะนะคะราชินีเอ็มเพสราชินีเอ็มเพสนั่นหมายความว่าสมบูรณ์นะคะสมบูรณ์ขึ้นดีขึ้นลงตัวอบอุ่นนะคะเพศแม่ประมาณนั้นเรื่องเงินก็ดีนะคะเรื่องของกิจการก็โอเคเรื่องของบริวารก็น่าจะดีนะคะส่วนบางท่านก็อาจจะมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำนี่นะคะก็ให้ลงมือทำทีละอย่างนะคะคิดทีละเรื่องแล้วก็พี่น้องวันเสาร์บางท่านอาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนอย่างเร่งด่วนนะคะพี่น้องคะพี่น้องวันเสาร์บางท่านนั้นอารมณ์ค่อนข้างที่จะเหวี่ยงเวียงอันนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์ร้อนไปหน่อยในส่วนของครอบครัวก็ดีดีนะคะพี่น้องคะยังคงดีอยู่สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะครอบครัวอบอุ่นลงตัวขึ้นนั่นเอง เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสามเจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ขอให้เก่งๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ